สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aksorn Learn นะครับพบกับครูบอสเหมือนเดิมนะครับมาพร้อมกับความรู้ใหม่ๆที่จะเติมเต็มให้น้องทุกคนวันนี้พร้อมแล้วหรือยังครับสำหรับการรับความรู้ใหม่ๆเข้าสู่ชีวิตของเราพร้อมยังพร้อมยัง พร้อมแล้วนะพลังมาเต็มนะมาเต็มนะถ้าพร้อมแล้วแล้วก็นะครับทุกคนอย่าลืมหยิบหนังสือของเราขึ้นมานะครับหนังสือเล่มนี้เราต้องใช้กันตลอดทั้งเทอมเลยนะครับหนังสือภาษาไทยป.3 ของอักษรนะครับหยิบขึ้นมาเลยหยิบขึ้นมาเลยหยิบหรือยังโอเคหยิบมาแล้วใช่ไหมน่ารักที่สุดนะครับหยิบขึ้นมาแล้วนะวันนี้ครูบอสจะสอนอะไรวันนี้ครูบอสจะมีแบบฝึกนะครับแบบฝึกที่ฝึกอ่านสะกดคำควบกล้ำไม่แท้ ฝึกอ่านสะกดคำควบกล้ำไม่แท้นะครับว่าเป็นอย่างไรนะเราต้องฝึกบ่อยๆเราจะได้เก่งการฝึกจะทำให้เรารู้ว่าเรายังไม่ชำนาญตรงไหนเรายังมีตรงไหนที่เข้าใจผิดเพราะฉะนั้นอย่ากลัวที่จะพูด เพราะฉะนั้นครูบอกให้พูดนักเรียนทุกคนก็ต้องพูดตามโอเคไหมครับ เราจะได้พัฒนาไปด้วยกันอย่ากลัวที่จะผิด นะเพราะเราจะรู้ว่าเราพลาดตรงไหนแล้วเราก็จะเก่งขึ้นตรงนั้นธนะโอเคนะไปแล้วนะโอเค ครูขอพูดทวนเนื้อหาครั้งที่แล้วเล็กน้อยนะครับ คำควบกล้ำคืออะไรนะครับคำควบกล้ำคือการที่คำหนึ่งคำมันมีพยัญชนะต้น2ตัวจำได้ไหมครับจะมีตัวแรกประกอบกับตัวที่2ตัวที่2จะมีรอเรือลอลิงและวอแหวนเป็นส่วนประกอบโดยส่วนใหญ่ควบกล้ำแบ่งเป็น2ประเภทประเภทแรกเราเรียกว่าควบกล้ำแท้ควบกล้ำแท้คือเขียนติดกัน2ตัวจริงๆและออก2เสียงพร้อมกันจริงๆเช่นคำว่าตรังเช่นคำว่าพระเช่นคำว่ากวาดแล้วออก2เสียงพร้อมกันจริงๆแบบนี้เราเรียกว่าควบแท้2ที่เราจะพูดกันวันนี้ คือควบไม่แท้ ควบไม่แท้เป็นยังไงเขียนติดกัน2ตัวก็จริง แต่ตัวที่2เป็นไม่ได้แค่รอเรือตัวเดียว นะควบกล้ำไม่แท้ต่างจากควบกล้ำแท้ตรงที่ว่ามันไม่ได้ออก2เสียงพร้อมกันย้ำอีกรอบมันไม่ได้ออก2เสียงพร้อมกัน มันออกแค่ตัวแรกตัวเดียว หรือไม่ก็ออก2เสียงเปลี่ยนเป็นเสียงอื่น จำได้ไหมเราเจอครั้งที่แล้วเหมือนบนจอเลยคือจอจานซอโซ่ทอทหารสอสลาสอเสือตามด้วยรอเรือ โอเคนะตรงนี้ทุกคนทันนะครับทันนะครับควบกล้ำแท้คือออก2เสียงพร้อมกันจริงๆถ้าควบกล้ำไม่แท้ไม่ได้ออกพร้อมกันอาจจะออกเฉพาะตัวแรกหรือออกเปลี่ยนเป็นเสียงอื่นเราจึงเรียกว่าไม่แท้เพราะถ้าของแท้ต้องออกพร้อมกัน ตรงนี้ทุกคนทันโอเคครูไปต่อนะครูไปต่อนะ เรามาลองฝึกอ่านนะครับอันนี้ ครูนำมาจากของคุณสุธาทิพย์พัฒนาวินนะครับ เดี๋ยวเหมือนการเริ่มต้น เราอ่านพร้อมๆกันก่อนแล้วค่อยว่ากันเริ่มต้นครับพร้อมนะ เริ่มมัดซีโสมนัสสุดโสมซัดลงอินทรีพุทธาสร้างทรัพย์ดีซามไวมีสวดทรงงามไม่ทราบโรคแทรกซ้อนอินทรีร่อนน้องทรายจาม ทอรอหน้าติดตามออกเสียงซอขอจดจำขอจงจำขอมาอีกรอบขอมาอีกรอบ ใจเย็นนะพร้อมนะเริ่ม มัดซีโสมนัสสุดโสมซัดลงอินทรีพุทธาสร้างทรัพย์ดีซามไวมีสวดทรงงามไม่ทราบโรคแทรกซ้อนอินทรีร่อนน้องทรายจามทอรอหน้าติดตามออกเสียงซอขอจงจำ นักเรียนครับแถวแรกนักเรียนเจอคำที่เป็นควบกล้ำไม่แท้มีคำว่าอะไรบ้างครับบอกครูหน่อยครับ คำแรกนักเรียนเจอคำว่ามัดสีต่อไปนักเรียนเจอคำว่าโสมนัสโสมนัสที่แปลว่าทุกข์ใจนะครับคำต่อไปเจอคำว่าอะไรครับ สุดโทม ต่อไปครับคือคำว่าอินทรีย์อินทรีย์ถ้าเจอยอยักษ์ทันตคาตตัวนี้เนี่ยแปลว่าร่างกายนะครับ ต่อไปพุทธาสร้างทรัพย์ดีซามไวมีสวดทรงงามนักเรียนเจอคำว่าพุทธานะพุทธาเจออะไรอีกครับ เก่งมากครับคำว่าซับ เนาะตัวหนามีอะไรครับ ซาม คำว่าอะไรครับ สวดทรงต่อไปครับไม่ทราบโรคแทรกซ้อนอินซีร่อนน้องทรายจามนักเรียนเจอคำว่า ทราบ เจอคำว่าอะไรครับ แทรก มีอีกไหม มีคำว่าอะไรเอ่ย อินทรีย์ แล้วก็อะไรครับ ทรายดีมากครับ ทอรอหน้าติดตามออกเสียงซอขอจงจำอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างใช่ไหมแปลว่านักเรียนเริ่มมีดวงตาที่สามารถมองเห็นแล้วว่าอะไรเป็นควบกล้ำไม่แท้เดี๋ยวเราจะมาฝึกขั้นต่อไปฝึกอ่านสะกดคำเหมือนเดิมครับเดี๋ยวครูจะบอกคำว่าอ่านว่าอะไรนักเรียนอ่าน2ครั้งหลังจากนั้นนักเรียนก็สะกดคำนี้2ครั้งนะครับเราจะได้จำได้เริ่มต้นนะครับคำแรกครับอ่านว่า ไซ อีกรอบครับคำนี้อ่านว่า ไซสะกดครับ ซอไอไซไซไม่โท ไซ คำนี้อ่านว่าไซสะกดครับ ซอไอไซไซไม่โท ไซดีมากครับคำต่อไป อ่านว่า อะไรนะเสียงดังๆเลย ศรัทธาอ่านว่านะครับ ศรัทธาโอเคสะกดครับ สออะดอ สัต ทออา ทารวมเป็นศรัทธาขออีกรอบหนึ่ง สอศรัทธาอ่านว่าอะไรศรัทธาอ่านว่าศรัทธาอ่านว่าศรัทธาใช่ไหมสะกด สออะดอสัตทออา ทารวมเป็นศรัทธาโอเคต่อไปครับ อันคำต่อไปอ่านว่าอะไรครับอ่านว่า สี อ่านว่า สีโอเคครับดีมากครับสีสะกดครับ สออีสี ขออีกรอบครับ สะกดครับ สออีสีคำต่อไปนะครับคำนี้อ่านว่าอะไรนักเรียนตอบเสียงดังๆอ่านว่า ศีรษะดีมากครูขออีกรอบหนึ่งอ่านว่า ศีรษะนะครับโอเคครับสะกดครับ สออีสี สออะ สะรวมเป็นศีรษะ ขออีกรอบครับคำนี้อ่านว่าศีรษะสะกดครับ สออีสี สออะ สะรวมเป็นคำว่า ศีรษะครูขอเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับคำว่าศีรษะเนี่ยเป็นคำหนึ่งคำที่นักเรียนมักเขียนผิดนักเรียนหลายคนเนี่ยมักเติม สระอีผิดมากๆเลยนักเรียนหลายคนชอบไปเขียนเป็นแบบนี้ครับแป๊บนึงนะครับนักเรียนหลายคนเนี่ยเวลาเขียนคำว่าศีรษะ นักเรียนชอบไปเติมเป็นแบบนี้ นะครับเอาสระอีไปไว้ตรงนี้ซึ่งผิดนะครับ ครูขอให้นักเรียนจำแบบนี้แล้วกันศีรษะเนี่ยแปลว่าหัว ใช่ไหมครับจะมีอีกคำหนึ่งที่มีความหมายเหมือนหัวเลยคือคำว่าพระเศียร เศียรเนี่ยก็แปลว่าหัวนะครับถามว่าเศียรสระอีอยู่บนไหน เศียรสระอีอยู่บนสอสลาเพราะฉะนั้นศีรษะสระอีก็อยู่บนสอสลาเช่นเดียวกันเอาใหม่นะครับเศียรสระอีอยู่บนสอสลาเพราะฉะนั้นศีรษะสระอีก็อยู่บน สอสลาเหมือนกันนะครับจำเอาไว้นะอย่าเขียนผิดไปไว้บนรอเรือนะฮะโอเคนะ โอเคครับฝึกต่อนะครับ คำแรกคำนี้อ่านว่า เศรษฐีดีมากครับขออีกรอบนึงคำนี้อ่านว่า เศรษฐีโอเคครับเหมือนเดิมครับเศรษฐีสะกดครับ สอเอดอเศษถออีถีรวมเป็น เศรษฐีเอาใหม่ครับเศรษฐีสะกดครับ สอเอดอเศษ ถออีถีรวมเป็น เศรษฐีโอเคครับต่อไปคำต่อไปอ่านว่าอะไรครับอ่านว่า ส่งน้ำดีมากชื่นใจมากขออีกรอบครับคำนี้อ่านว่า ส่งน้ำโอเคครับสะกดครับ สอโองอสง นออำนำนำไม่โทน้ำรวมเป็นส่งน้ำเอาใหม่ครับคำนี้อ่านว่าส่งน้ำนะสะกดให้ฟังอีกรอบนึงสอโองอสงนออำนำนำไม่โทน้ำรวมเป็น ส่งน้ำ ทันนะคำต่อไปนะครับคำต่อไปอ่านว่า ประเสริฐขออีกรอบครับคำนี้อ่านว่า ประเสริฐ โอเคครับสะกดเลยครับ ปรอะ ประ ต่อเลยครับสอเออดอเสริฐรวมเป็น ประเสริฐ นะครับเอาใหม่ครับขออีกรอบนะครับประเสริฐอ่านว่าประเสริฐใช่ไหมอ่านว่าประเสริฐนะสะกดครับ ปรอะประ สอเอดอเสริฐรวมเป็น ประเสริฐธนะคำต่อไป คำนี้อ่านว่า เสร็จ คำนี้อ่านว่า เสร็จ โอเคดีมากครับสะกดครับ สอเอดอเสร็จ เอาใหม่ครับคำนี้อ่านว่าเสร็จสะกดอีกรอบครับ สอเอดอเสร็จ คำต่อไปนะครับคำนี้อ่านว่าสรรเสริญจริงๆอ่านได้2แบบอ่านว่าสรรเสริญก็ได้หรือว่าอ่านว่าสรรเสริญก็ได้นะครับคำนี้สะกดหน่อยครับสะกดครับ สออะนอสัน สอเอนอเสริญรวมเป็น สรรเสริญขออีกรอบครับสรรเสริญอ่านว่าสรรเสริญนะสะกดครับ สออะนอสัน สอเอนอเสริญรวมเป็น สรรเสริญดีมากดีมากทานะ อ่ะเดี๋ยวครูขอ กรอนอีกบทหนึ่ง อ่ะตรงนี้เราท่องพร้อมกันก่อนนะแล้วเดี๋ยวเรามาดูควบกล้ำไม่แท้อันนี้ก็จะเป็นบทที่เด็กๆหลายคนนะครับนักเรียนหลายคนนะครับ ต้องท่อง พร้อมนะพร้อมนะเริ่ม สวดทรงซาบซามทรายสุดโสมหมายนกอินทรีมัดซีอินทรีมีเสิร์ดนนทรีพุทธาเพราสวงไซซับแทรกวัดโสมนัสฉะเชิงเซาตัวทอรอเหล่านี้เราออกสำเนียงเป็นเสียงซอครูขออีกรอบหนึ่งนะครับพร้อมนะครับ เริ่มครับสวดทรงซาบซามทรายสุดโสมหมายนกอินทรีมัดซีอินทรีมีเซิร์นนทรีพุทธาเพราสวงไซซับแทรกวัดโสมนัสฉะเชิงเซา ตัวทอรอเหล่านี้เราออกสำเนียงเป็นเสียงซอเหมือนที่ครูบอสบอกไปแล้วว่าทอทหารรอเรือเวลาเราออกเสียงจะกลายเป็นเสียงซอโซ่เพราะว่ามันเป็นเสียงที่เราคุ้นชินคำเหล่านี้จริงๆแล้วเป็นคำยืมมาจากภาษาเขมรไม่ก็ภาษาสันสกฤตเราใช้เสียงที่เราสามารถออกเสียงได้ใกล้เคียงที่สุดคือเสียงซอโซ่จำได้ใช่ไหมครับ ครั้งนี้ครูขอแบบนี้เรามาวงกลมกันว่าคำไหนเป็นคำควบกล้ำไม่แท้บ้างเริ่มต้นครับสวดทรงซาบซามทรายสุดโทมหมายนกอินทรีนักเรียนเจอคำว่าอะไรบ้างครับเจอคำว่า สวดดีมากครับเจอคำว่าอะไรครับ ทรง เจอคำว่า ซาบ เจอคำว่า ซามเจอคำว่า ทราย เจอคำว่าอะไรครับโอเคขอเป็นคำเดียวเลยเนาะสุดโทมหมดหรือยัง ยังไม่หมดขาดอะไรเอ่ย C ในอินซี ต่อไปครับมัดซี อินซีมีเซิร์ดนนซีพุทธาเพรานักเรียนเจอคำว่าอะไรบ้างครับเจอมัดซี อินซี เซิร์ดนนซี แล้วก็พุทธาดีมากครับต่อไปสวงไซซับแทรกวัดโสมนัสฉะเชิงเทรานักเรียนเจอคำว่าอะไรบ้างครับเจอคำว่า หนึ่งคำว่าอะไรครับ สวง เจอเลยครับ ไซเก่งมากครับต่อเลยครับ ซับ แล้วก็ แทรกหมดหรือยังยังไม่หมดเจอคำว่า โสมนัสนี่แปลว่าทุกข์ใจมีอะไรอีกไหมครับฉะเชิงเทราคำว่าเซา โอเคเก่งมากนักเรียนทุกคนเวลาทำข้อสอบต้องละเอียดแบบนี้นะครับวงกลมให้ครบทุกตัวนะครับ เห็นไหมครับว่าจริงๆควบกล้ำไม่แท้นี่ไม่ยากเนาะจริงๆเนี่ยมันมีประเด็นแค่เล็กน้อยเองถ้าเป็นควบกล้ำไม่แท้คือยังไงนะครับเขียน2ตัวติดกันก็จริงแต่เราไม่ได้ออกพร้อมกันอาจจะเป็นแบบแรกคือออกเฉพาะพยัญชนะตัวแรกเช่นคำว่าอะไรบ้างคำว่าจริงใช่ไหมครับเช่นคำว่าจริงเช่นคำว่าสร้างเช่นคำว่าสร้อยเช่นคำว่าเศร้าแบบนี้เรียกว่าควบกล้ำไม่แท้คือออกเสียงเฉพาะตัวแรกหรือแบบที่2นะครับไม่ได้ออกพร้อมกันแต่ออกเป็นเสียงอื่นไปเลยเช่นทอทหารรอเรือออกเป็นเสียงซอโซ่เช่นคำว่าทรายคำว่าซุดคำว่าโสมเพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆถ้าเป็นคำที่เรียกว่าคำควบกล้ำไม่แท้ เราจะไม่ได้ออกเสียงพร้อมกันแต่จะออกเฉพาะเสียงตัวแรกตัวเดียวหรือไม่ก็ออกเป็นเสียงอื่นไปเลย เป็นไงครับนักเรียน เรื่องคำควบกล้ำไม่แท้หรือแบบฝึกอ่านตรงนี้ก็ไม่ยากอย่างที่คิดถ้าเราตั้งใจและใช้ความพยายามนะครับแต่ถ้านักเรียนหลายคนยังงงหรือยังไม่เข้าใจก็ยังสามารถทบทวนบทเรียนของเราได้นะครับที่หนังสือเล่มนี้เลยนะครับหนังสือภาษาไทยป.3 ของอักษร ตรงนี้ถ้าเรายิ่งทบทวนเราจะยิ่งเก่งเลยเก่งมากๆเลยวันนี้นักเรียนทุกคนน่ารักมากช่วยครูบอสตอบเสียงดังฟังชัดเป็นนักเรียนน่ารักที่สุดเลยนะครับ วันนี้คงเหนื่อยแหละนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คาบต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education